มาตรงนี้ ไหนวะ ฮะ ฮะ พี่ โอ้โห แสงไม่ดีอ่ะต้องเพิ่มแสง โอ้โห มา ใส่ชุดทรงเอเลยดิทรงเอทรงเอ ทรงแซดจุดไหนวะเอ้ยทรงมาทำไมมึงไม่มาทรงแซดอะ ไม่ โอ้โหเอ้ย มี sniper พวกเราอะ เราไม่ sniper ปะ คือน้องน้องน้องไม่ sniper ปะน้อง แต่ sniper เลยฮึ วอลลุ่มมันน้องหลนพี่วะ ไหนวะไป มามา เฮ้ยเชียโอ้ดิ โอ้โหไม่ไม่ sniper ด้วยกันว่ะ นอนเล่นดีกว่า ปักธงมาแล้วอ่ะเออได้ไง ปักธงมาได้ แต่แอคเลย หัวแปดเปอร์เซ็นต์เลย กูช้าแบตอยู่สัตว์เอ้ย ไหนวะ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ สีฟ้าเหรอ เฮ้ยเชี่ย ดึงมา เชี่ยโอ้โห เชี่ยนี่ ดูอ่ะ เออไปดิ เด็ดแค่อย่างเท่ครับ พี่น้องครับพี่น้องที่น้องไทยครับ เดี๋ยววะ ทรงยาวเหรอ เอ็ม สิบ สิบสี่ เลเวลสาม เฮ้อเลเวลสามด้วยเหรอ เพราะว่าผมเล่นแต่ Free Fire มันไม่มีใครดูใช่ไหม เล่นแต่ Free Fire เบื่อใช่ไหมทุกคน แต่ เดี๋ยวผมดู ตอนนี้ผมมัน กระโดดเต้นมา บู๊ อืม อ่ะ มึงให้กูพันให้กูพันแหน่ได้เหรอวะ เจ้ย แต่โถ่เอ้ย ผมเป็นคนขี้แอคเลยดิ ถึงว้าวุ่นเลยดิ โอ้โหไม่เปิดบอลเล่นเออ เฮ้ย ก็แค่นี้แหละ ปะโถ่เอ้ยเอ๋แน่